นี่จ้าทุกคน ทุกคน นี่บรรยากาศนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ไกลจากหัวรอนะจ๊ะจะเป็นในสวนบรรยากาศดีมากเลยทุกคนจ๋า แม้ฝนจะตกนะจ๊ะมากินย่างกันหมูกระทะกันนะจ๊ะแบบ สบายๆนะจ๊ะทุกคน นะฮะ นี่จะอยู่ในสวนกันเลยนะจ๊ะทุกคน นี่บรรยากาศนะจ๊ะทุกคนจ๋า นะฮะ นะครับ ดูกติกา น่ากินมากเลยนะฮะทุกคน นะฮะ น่ากินมากเลยทุกคน นี่นะคะนี่เน้นแครอทนะฮะ เห็ดนี่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเนยนะฮะทุกคนน้ำดื่มนะจ๊ะ นี่นะฮะทุกคน นี่น้ำจิ้มทุกคนโอ้ยบรรยากาศน่ากินมากน้ำจิ้มทุกคน นี่จ้ะ นะฮะอุ้ยน่ากินมากเลยทุกคน เลิศมากหมูด้งหมูเด้งนะฮะ ตับสไลด์ก็มีนะจ๊ะตับสดๆเลยจ้า หมูน้ำผึ้งจ้ะอันนี้ที่อื่นไม่มีนะจ๊ะหมูน้ำผึ้ง หมูสามชั้นหมักพริกไทยจ้ะทุกคน นะฮะ กินหมดเราไม่อั้นกินไม่หมดเราปรับนะจ๊ะขีดละ50 บาทนะครับบุฟเฟ่ในสวนหัวรออยุธยาจ้า บรรยากาศสิทุกคนฝนเริ่มมานะเพราะว่าฝนตกนิดหนึ่งนะฮะ ที่หัวรอจ้าทุกคน นี่ในสวนกันเลยนะทุกคน ปลอดภัยแน่นอนนะฮะอยู่ในสวนในบ้านนะฮะเรามาถนนป่ามะพร้าวนะตรงหัวรอนะเดินตรงไปก่อนจะไปหัวรอนะจากพ่อพรหมเดินจาก hostel Stockhome มาไม่ไกลเลยนะแป๊บเดียวถึงจ้ะทุกคน นะฮะ นี่น่าทานมากเลยทุกคน น่าทานมากเลยอันนี้ของเราจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวเราจะประเดิมกันตรงนี้ นะจ๊ะทุกคน ทุกคนนี่มาแล้วจ้า อันนี้ผักนะฮะทุกคน นะบรรยากาศแบบในสวนอบอุ่นปลอดภัยนะทุกคนจ๋า เลิศนะฮะทุกคนนี่ข้างนอกก็มีนะทุกคนจ๋า ใต้ต้นไม้ฟ้าไม่ผ่านะจ๊ะเพราะว่ามีหลังคาปลอดภัยนะจ๊ะทุกคน นี่บรรยากาศข้างนอกเลิศมากเลยดูสิมาทานบ่อยไหมคะ เพิ่งมาทานครั้งแรกเหรอคะทำไมถึงมาที่นี่ครับวันนี้
มีคนแนะนำมา
มีคนแนะนำมาบรรยากาศน่ารักเนาะดูสิ นะฮะน่าอร่อยมากน้ำจิ้มหอมน้ำจิ้มแบบสดมากเลยอ่ะพี่ได้เห็นได้กลิ่นเมื่อกี้ เราอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นะฮะมาจากหัวจะไปหัวรอซ้ายมือคงข้างหน้าเห็นไหมเราเลี้ยวมาถนนป่ามะพร้าวนะทุกคน นะฮะ โอ้ยน่ารักมากเลยบรรยากาศทุกคนจ๋าเนี่ยเราต้องบอกต่อสิ่งดีๆแบบนี้ไง ใช่ไหมดูฟ้าสีฟ้าเปิดมากๆเลยวันนี้เห็นไหมฝนตกไปแล้วแต่ว่าเรามาแล้วเนี่ยฝนหยุดจ้ะทุกคนบรรยากาศในสวนจ้ะทุกคนตรงถนนป่ามะพร้าวทางไปหัวรอทางไปหัวรอนะจ๊ะย้ำอีกทีไม่ไกลจากตลาดพ่อพรหมไม่ไกลจากโรงแรม Stockhome hostel เดินมาเรื่อยๆเป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักเดินทางนะจ๊ะต้องเดินมาหาของกินดีๆแบบนี้จ้ะบุฟเฟ่ในสวนย่างเนยชาบูนะจ๊ะ นี่จ้าเห็นไหมจ๊ะเราต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจกันนะจ๊ะ น้ำจิ้มหอมอร่อยเดี๋ยวเราไปกินแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนนะฮะฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ นี่ครับทุกคนเราจะเน้นผักนะฮะ เน้นผักเน้นเห็ดหน่อยนึงประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ แครอทมีประโยชน์ต่อสุขภาพจ้ะ ทุกคน นะฮะแล้วก็ปลาโยนลงไปเลยนะครับทุกคน โยนลงไปอย่างนี้เลยจ้ะ นะฮะแล้วก็ตับเดี๋ยวเราค่อยใส่นะฮะ นงเนยนะฮะนงเนยใส่ไหม ใส่สิจ๊ะเพราะเราย่างเนยนะฮะทุกคน นะฮะเราย่างเนยเนยขึ้นมา นี่ครับทุกคน เราจะเน้นลวกเพื่อสุขภาพนะจ๊ะไม่ให้ไหม้จ้ะ ไม่ให้มันไหม้นะครับทุกคน นะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยลงไปนะน้ำจิ้มน่าทานมากเลยทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราฝากไว้คลิปหน้านะเจอกันนะครับ